สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่รักทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับช่อง Wee Channel นะครับผมเพื่อนๆที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วีทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมรับและแล้วก็ได้ดูกันอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ วีก็ติดตามเพื่อนวีนะครับผม ที่ได้ทำการปลูกฟักทองญี่ปุ่นนะครับ หลังจากคลิปที่คลิปที่แล้วนะครับที่วี มารีวิวหรือพาเพื่อนๆมารับชม แต่งฟักทองญี่ปุ่นนะครับฟักทองญี่ปุ่น ว่า ตอนนี้ ผ่านไปเกือบจะ เกือบเกือบจะสองอาทิตย์นะครับผมเกือบเกือบจะสองอาทิตย์ ว่าลูกของฟักทองญี่ปุ่น โตได้ขนาดไหนนะครับผม ตอนนี้นะครับผมอันนี้ก็คือ สวนฟักทองญี่ปุ่นนะครับที่เพื่อนเพื่อนของวีเองนะครับได้ปลูกเอาไว้นะครับ นี่เป็นบริเวณรอบๆครับ ปิดปลูกอยู่ประมาณสองที่ครับ นี่ครับ ปลูกปลูกไม่เยอะนะครับทำทำทำคนเดียวนะครับเพื่อนวีนะครับทำคนเดียวนะครับทำเองเก็บเองขายเองนะครับผมแต่วันคลิปนี้ วีจะพาเพื่อนๆมาดูว่า ฟักทองญี่ปุ่น โตโตโตได้เร็วไหม หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมครับผมว่า ตอนนั้นที่วีถ่ายว่ามันยังเป็นลูกเล็กๆนะครับผมแต่ตอนนี้ ที่วี ได้เห็นนะครับผมว่าว่า ลูกฟักทอง โตได้ถึงขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ลำต้นใบอะไรก็ใหญ่ พอสมควรแล้วนะครับนี่ครับ อีกประมาณ ไม่ถึงเดือนแน่นอนครับได้เก็บผลผลิตแน่นอนครับสำหรับฟักทองฟักทองญี่ปุ่นนะครับ ถามว่าลูกฟักทองใหญ่ไหม ไม่ค่อยใหญ่นะครับผมไม่ค่อยใหญ่นะครับลูกจะประมาณขนาดนี้ครับผมตอนนั้นที่วีถ่ายแต่ตอนนี้ลูกโตขนาดนี้แล้วครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ ลูกโตขนาดนี้แล้วนะครับ ไม่ถึงสองอาทิตย์นะครับเพื่อนๆลูกโตลูกฟักทองญี่ปุ่นโตเร็วมากๆนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ การดูแลก็ ไม่มีอะไรมากครับผมก็อย่างที่ วีได้พูดคลิปตัดก่อนก่อนไปนะว่า ต้องตัดยอดที่โผล่ขึ้นมา อยู่ตลอดนะครับ เพื่อไม่ให้ ไม่ให้แตกกออีกนะครับ แล้วก็ ต้องเอาน้ำเข้า ให้ต้นฟักทองได้หล่อเลี้ยง ลูกของฟักทองนะครับผม นี่ครับ ไม่ถึงไม่ถึงสองอาทิตย์ครับผมที่วีที่วีมารีวิวในคลิปก่อนนั้นนะครับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ ลูกฟักทองใหญ่มากครับผมโตเร็วมากๆนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ สองที่ครับที่พี่เพื่อนของวีได้ทำนะครับเนาะได้ทำได้ปลูกอยู่สองที่นะครับ นี่ครับทำคนเดียวเก็บเองครับผมดูแลรักษาเองครับ นี่ครับ นี่ครับ ลูกของฟักทองครับ นี่ครับผมเพื่อนๆมันจะ โต มันจะโตอีก ไม่มากครับอีกอีกนิดนึงนะครับเนาะรอมันแก่รอมันแก่กว่านี้นะครับก็จะเก็บขายได้นะครับผมสำหรับฟักทองญี่ปุ่นนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับใครสนจิตสนใจที่อยากจะ ปลูกหรือปลูกไว้ กินเองนะครับผมก็ทำได้ครับทำไม่ยากนะครับสำหรับปลูกฟักทองญี่ปุ่นนะครับขอแค่มีที่ ที่ให้ ที่ปลูกฟักทองนะครับ นะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เข้ามาก็เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Wee Channel ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปให้เพื่อนๆได้มารับได้มาชมได้มาได้ดูอีกนะครับผม นะครับเนาะ แล้วก็รอดูว่าผลผลิตของ ฟักทองญี่ปุ่น พอแก่ตัวแล้วเวลาถึงเวลาเก็บแล้ว ลูกจะขนาดไหนนะครับนะครับ รอติดตามคลิปต่อไปนะครับว่า ลูกฟักทองญี่ปุ่น จะลูกเท่าจะลูกแค่ไหนใหญ่แค่ไหนนะครับผม ขอบคุณขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ในคลิปที่วีกำลังเผยแพร่นะครับเนาะขอบคุณมากๆครับผม สำหรับคลิปนี้วีก็ขอลาไปก่อนขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ